สวัสดีค่ะ กุ๊กนิสสันนะคะ วันนี้กุ๊กก็เตรียมส่งมอบรถให้กับน้องโอ๊กนะคะ คันนี้คือ Almera วี แอล สี Gun Metallic นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ไฟตัดหมอกก็มาจากทางโรงงานเลยนะคะ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ล้อของรุ่นนี้นะคะก็มีขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ เราสามารถเลือกลายได้นะคะ ลาย two-tone ดำเงา ดำมันได้หมดเลยนะคะ น้องโอ๊คก็เลยเลือกเป็น two-tone นะคะ เพื่อให้เข้ากับสี Gun Metallic นั่นเอง ทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยความที่น้องโอ๊คนะคะไม่อยากแต่งชุดแต่งที่เป็นสเกิร์ตนะคะ เพราะยังอยากได้ความเรียวที่มาจากทางโรงงาน ดังนั้นเราก็เลยแต่งเป็นเบาะหนัง ให้มีความพรีเมียมและก็สปอร์ตไปในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในรถกันนะคะว่าเป็นแบบที่กุ๊กบอกไหม เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ
As time goes by.
ภายในคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะดำด้ายแดงนะคะ จะบอกว่างานจริงเนียบมากๆนะคะ แล้วก็ดูพรีเมียมเหมือนที่กุ๊กบอกเลย พอแต่งออกมาแล้วสวยมากๆเลยนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ แต่งด้วยฟิล์มเซรามิกบานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่ชอบความเข้มมากจนเกินไป ก็เอาเป็นเบอร์ประมาณนี้ได้นะคะ เพราะว่าคือเวลาเรามองข้างนอกอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าเขาเอ๊ะดูเข้ม แต่พอเวลาที่เรานั่งข้างในแล้วจริงๆอะค่ะ จะค่อนข้างสบายตา แล้วก็ภาพจะค่อนข้างเคลียร์นะคะ ชัดเจนจริงๆค่ะเดี๋ยวทีนี้กุ๊กก็จะพาชมด้านหลังให้ดูด้วยนะคะ ว่างานจริงเนี้ยบเหมือนที่กุ๊กบอกหรือเปล่า
For old time's sake.
คือดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็เราใช้งานได้อย่างคล่องตัวสบายตาสะอาดตา
As time goes by.
ทีนี้นะคะด้วยความที่กุ๊กบอกเบื้องต้นแล้วเนาะว่าน้องโอ๊กอยากได้ความเลี้ยวที่มาจากทางโรงงาน แต่ก็ยังอยากได้ความสปอร์ตเพิ่มเติมด้วย ดังนั้นคันนี้นะคะก็ติดเป็นสปอยเลอร์นะคะ ทรงของ S Sporty นั่นเอง คือเพียงแค่ติดสปอยเลอร์กูจะบอกว่ารถยังดูสวยมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คือบางท่านนะคะไม่อยาก จะแบบแต่งเป็นสเกิร์ตแต่อยากได้สปอยเลอร์สวยนะคะ
For old time's sake.
พอแต่งออกมาแล้วจริงๆ งานเนี้ยบด้วยค่ะ
As time goes by.
ราคารถของรุ่น Almera วี แอล นะคะ อยู่ ที่หกแสนสามหมื่นเก้าพัน
Been a long time.
บาทนะคะ แอร์แบ็กเขาจะมีทั้งหมด หก ลูกด้วยกันนะคะสำหรับรุ่น วี แอล ทีนี้เดี๋ยวกูจะพาชมทุกๆด้านนะคะ จะได้เห็นทุกๆมุม ว่าเหมือนที่กูบอกหรือเปล่า
Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by.
แล้วก็เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
It's been a long time. For old time's sake.
I don't know what.
For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs, Sam.
ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้แคมเปญดีๆ
For old time's sake.
โปรโมชั่นโดนใจนะคะ ก็ติดต่อกุ๊กนิสสันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้กูด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
As time goes by.